เมื่อวันที่ 26 มิถุนายน 2566 สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่า กระทรวงการต่างประเทศจีนได้ออกแถลงการณ์แสดงจุดยืนความเป็นหุ้นส่วนแบบครอบคลุมกับรัสเซีย ซึ่งรัสเซียเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่พร้อมจะก้าวไปสู่ยุคใหม่ โดยรัฐบาลจีนสนับสนุนรัสเซียในเรื่องการรักษาเสถียรภาพ ความมั่นคง บรรลุเป้าหมายการพัฒนาและความเจริญรุ่งเรือง ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถือเป็นกิจการภายในของรัสเซีย โดยนายอันเดร รูเดนโก รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศรัสเซีย ได้เดินทางเข้าพบตัวแทนรัฐบาลจีนที่กรุงปักกิ่ง และได้มีการหารือกับนายฉินกัง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศจีน กับนายหม่าเจ้าสู่ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศจีน ซึ่งจีนได้ชี้แจงว่าภายในสถานการณ์โลกที่ซับซ้อนและน่ากลัว การสื่อสารในช่วงเวลาที่เหมาะสมจะทำให้ความสัมพันธ์จีนรัสเซียมีความมั่นคง และได้ผลประโยชน์ร่วมกัน ในวันเดียวกัน นายแอนโทนี บลิงเคน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอเมริกา ได้ให้ความเห็นต่อเรื่องกลุ่มวากเนอร์ว่า นี่คือเหตุการณ์ท้าทายอำนาจของนายวลาดิเมียร์ ปูติน ประธานาธิบดีรัสเซียโดยตรง แสดงให้เห็นถึงรอยร้าว แต่ตอนนี้ยังถือว่าเร็วเกินไปที่จะมาสรุปว่าผลกระทบที่ตามมาจะมากน้อยแค่ไหน ทั้งต่อเรื่องการเมืองรัสเซีย หรือสถานการณ์ความขัดแย้งในยูเครน